Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราว Z กับ เอ และ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Street ในวันนี้กูรูยุทธและหนุ่มแอมมาในหัวข้อที่ว่า งบน้อยจะหาซื้อรถปิกอัพที่ใช้งานมาแล้วกว่า สิบ ปี จะสามารถใช้งานต่อได้อีกนานแค่ไหน ตามไป Z กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาแล้วฮะ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu นะครับคำถามวันนี้อยากจะถามพี่ยุทธว่า คนที่มีงบน้อยพี่
ครับ
งบน้อยนะครับแต่อยากจะได้ปิกอัพสักคันหนึ่งแต่เขาสามารถซื้อได้ปีค่อนข้างเก่าหน่อยพี่ประมาณ
ครับ ครับ ครับ
สิบ ปีไปแล้วอย่างเงี้ยเขาอยากจะรู้ว่าแล้วเขาซื้อมาแล้วนะครับ
ครับ
จะสามารถใช้งานรถคันนี้ต่อไปได้อีกนานไหมพี่
ในการเลือกซื้อปิกอัพหนึ่งคันนะครับ ก็คือจะต้องไล่รุ่นตั้งแต่ สี่ ประตูเลย
ครับผม
สี่ ประตู สอง ประตูแบบมีแคปนะครับประตูด้านข้างเปิดได้
อืม
แล้วก็เป็นแบบ สอง ประตูที่เป็นแบบเน้นบรรทุก ก็ต้องถามกลับไปครับว่ารถที่เราซื้อไปต่อนั้นใช้เพื่อการใด ใช้มาคนเดียว หรือใช้มากี่คน
อืม
นะครับ จนถึงเรา รถยนต์มีประวัติเข้าตรวจเช็คตามระยะไหม
อืม
หนึ่งคือถ้ามีประวัติตรวจเช็คตามระยะมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนตรงตามระยะ
ครับ
สองคือไมล์ที่เห็นไม่เยอะ
ครับ
อย่างนี้ครับสบายใจซื้อได้
อืม
แต่ถ้าเป็นลักษณะของตอนครึ่ง หรือเป็นแบบในส่วนของบรรทุกซื้อมาเพื่อทำมาค้าขายแล้วก็สร้างผลกำไร
ครับ อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าถ้ารถเหล่านี้นะครับไม่มีอุบัติเหตุหนัก
ครับ
รถยนต์มีการตรวจเช็คตามระยะอย่างแม่นยำ รถยนต์มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนตลอด พอมาถึงเราเนี่ยระยะทางหน้าปัดอาจจะไปสัก สี่แสน ห้าแสน หกแสน กิโลเมตร
ครับ
ถามว่าเครื่องยนต์ดีเซลไปไหวไหม อันนี้สบายมาก พี่ยุทธเคยเจอเคสลูกค้ารถปิกอัพ isuzu หนึ่งคันที่เน้นเพื่อการบรรทุกไปกันสูงสุดคือหนึ่งล้านห้าแสนกิโลเมตร
ครับ
ทีนี้ในหนึ่งล้านห้าแสนกิโลเมตรเนี่ยทุกๆอย่างเกิดจากความแม่นยำ
ครับ
เปลี่ยนในส่วนของน้ำมันหล่อลื่นต่างๆ ครบหมดตรงตามเวลา
อืม
ชิ้นส่วนสำคัญที่ควรเปลี่ยนในจุดที่ต้องเปลี่ยนตามระยะทางก็เปลี่ยนตรง ถ้าเราใช้รถต่อก็สบายๆ เนื่องจากว่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยนะครับในส่วนของการทำงานเนี่ย อัตราการขยายตัวต่ำ
อืม
ก็หมายความว่าเครื่องยนต์เนี่ยตอนแรกๆที่เราซื้อรถยนต์เนี่ย
ครับ
เราต้องค่อยๆเปิดรอบเพิ่มการใช้งานในหลากหลายมิติ ขับความเร็วแตกต่างใช้เกียร์ต่างๆนั่นคือการคล้ายๆกับ
ครับ
run-in ผ่านจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามีการปรับตัวของเครื่องยนต์บังคับเลี้ยวเบรกอย่างเต็มที่ วันหนึ่งที่เราขับใช้งานเนี่ยระยะ หนึ่งแสนถึงสี่แสน นี่คือช่วงที่กำลังขับสบายๆ แล้วก็กำลังเครื่องยนต์ดีหมด
ครับ
ค่าความข้นใสน้ำมันเครื่องใช้เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ
ครับ
นะครับเป็นน้ำมันเครื่องที่เบอร์บางมาก
ครับ อืม
พอเราขึ้นไประดับ สี่แสน กิโลเมตรแล้วนะครับ
ครับ
ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ
อืม
ตัวเลขหน้าคือในส่วนของอากาศที่
ครับ
ระบุไว้นะครับว่าคือตัวเลขที่อากาศไม่ร้อนกับตัวเลขหลังก็คือประสิทธิภาพในการหล่อลื่นขณะอากาศร้อน ต่อไปครับพอรถผ่านระดับ หกเจ็ดแสนกิโลเมตรก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างเช่น ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ เพื่อเอาน้ำมันเครื่องมาช่วยงานตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราเห็นรถยนต์คันนั้นนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรง และรถมีการใช้รอบอย่างเหมาะสม ใช้รถอย่างเหมาะสม ไม่ได้บรรทุกเกิน
ครับ
รถยนต์ไม่ได้ดัดแปลงอะไร รถยนต์เหล่านี้นั้นไปได้ไกลมาก
แต่อย่างนี้ผมแนะนำอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมฮะถ้าหากว่าเอาแบบชัวร์ๆมั่นใจโอมากาเสะคา
อ๋อครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็แล้วกันสำหรับรถยนต์มือสองนะครับตรงนั้นเนี่ยการันตีหลายอย่างไม่ว่าจะเลขมงเลขไมล์ทุกอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือ เขาเขียนคอนเซปต์เลยครับว่ารถดีมีประวัติเช็คได้นะครับ
ครับ ครับผมวันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วนะครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ